สวัสดีครับผม SunRise i Am A Hero เรีวิว deck Red Eye Black Dragon นะครับเพื่อนๆนะ
No one messes with Joey Wheeler.
Black Dragoon นะครับ เดี๋ยวผมจะให้
It's my draw.
ดูว่า มันโหดแบบฝั่งนู้นต้องร้องขอชีวิตเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวให้ดู
Time to
ทำยังไงให้มัน perfect ที่สุดนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้ดูนะ การจัด deck นะเพื่อนทำตามได้นะ ผมคิดมาใช้เวลาคิดค้นมาประมาณ 3 วันได้นะจริง เชื่อไม่ได้โม้หรอกแม่ง3 วันจริงว่ะ ล้มลุกคลุกคลานมาอยู่นะเพื่อนนี่โชว์การ์ด skill แค่ skill มันก็โหดแล้วนะเพื่อนนะ นี่นะ เราต้องเรียกมาให้ได้นะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องเรียกอันนี้ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องเรียก Black Dragoon ออกมา
I activate the spell card Polymerization.
ให้ได้เลยนะเพื่อนอย่าลืม อย่าทะลึ่งไปเรื่องอย่างอื่นนะเพื่อนนะ นี่เอา Black Dragoon ออกมา แล้วก็เอาตัวนี้ลงสุสานไปนะเพื่อใช้ประโยชน์
Fusion Summon.
โอเคใน Black Dragoon นะ
Red Eyes.
นี่เรียกลงมาเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ อันนี้มันใช้ skill ได้ แต่ไม่รีบไม่รีบ อันนี้เรียกได้ อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เพื่อ ต้อง
You ain't ready for this.
รอรอบหน้ามันถึงจะ
I activate my ritual spell card.
มีตัวที่ มัน ไอ
Red Eyes Transmigration.
ตัวที่3 นะ มันจะโหด อันดับแรกเอาตัวขยะทิ้งไปก่อนนะเพื่อนๆนะ ตัวขยะทิ้งไปก่อน ตัวนี้ไม่จำเป็นนะ เอา warrior ที่อยู่ในสุสานนะเก็บไว้ให้ดีนะเพื่อน
Ritual Summon.
เก็บไว้ดีมันจะเป็นต้องใช้นะ
I tribute.
แล้วถ้าสงสัยเดี๋ยวผมค่อยบอกว่าเพราะอะไรนะ ถึงให้เก็บไว้ให้ดี นี่มันไม่ได้แล้ว อันนี้มันต้องสังเวย อันนี้มัน คือเรียกมา ให้มันตบเล่นไปอย่างนั้นนะความจริงอะ
I set a card face down.
แม่งเลยนะ ความจริงเรียกมาให้เกะกะไปงั้นเนี่ย
Here comes Blue Flame Swordsman.
ไม่เป็นไร โอเค นี่ skill ไปนะ
I activate Red Eyes Dark Dragoon's effect.
ความจริง ไม่เรียกก็ได้นะ เพราะว่าจะเอามาใช้ใน gauge แต่ว่า นี่อ่ะโอเคโอเค ช่างมันเถอะ ทีนี้ก็จะมาพูดถึง skill ไอตัวนี้นะ ไอ Lord of the Red เนี่ย คือถ้าเกิดว่าผมเนี่ยใช้ skill หรือว่าฝั่งนู้นใช้ skill อะไรก็แล้วแต่นะ มันจะสามารถใช้2 skill นี้ได้ อ่ะ เอาไปอ่านซะ ทำลาย monster 1ตัวนะ ของบนสนามทำลายฝั่งนู้นก็ได้ ฝั่งเราฝั่งเราก็ได้ นี่ก็ดับเหมือนกัน นี่
Check out the Lord of the Red's effect.
ผมก็จิ้มแม่งไป เลย
He uses his magical powers to destroy a monster.
1 ตัว โบ๊ะเข้าให้ ทำลาย อันนี้ทำลายอีกใบหนึ่งมันเป็นเพราะไอ้ตัวนี้ อันเนี้ยมันสามารถทำลายได้ทุก turn นะ แล้วทีนี้ผมก็จะเล่นมันละ
Let's battle.
ผมจะเล่นมันแล้ว
Get ready, Lord of the Red.
ไงปึ้ง
Attack! All right. You asked for it.
ตุ้ม แทนที่จะ เอาสวินตบนะ
Red Eyes Dark Dragoon,
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
do your thing. That's all I can do for now.
มาดูใหม่
I'm ending my turn.
รอบนี้แหละ เพื่อนๆ บอกเลย ว่ามันได้ร้องแน่นอน Negate มาเลยไหม เอาวะ negate แกล้งมันดีไหมมา ลอง negate ดูแล้วกันนะ เรียบร้อย นะ มันไม่มีอะไรที่จะเอามาใช้ได้แล้วเพื่อน นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ skill นี้ อันนี้ถ้าใช้ skill เนี่ย เราก็สามารถไอ้นี่มันเป็น effect counter นะ เราก็ทำลายฝั่งนู้นแม่งเลย เชี่ยไม่เหลือแล้วนะฝั่งนู้นอะ โอ้นี่ถ้าเล่นเลือด 4,000 นี่แม่งมันแพ้ไปแล้วนะเพื่อนนะ ทำไปเล่นไปนะเพื่อน ยกเว้นแม่งเจอ deck เดียวกัน อาจจะโดน negate ได้นะ โอ้โห เนี่ย พ่อมึงมาเนี่ยไอตัวนี้เนี่ย คือตัวนี้มันสามารถ negate ได้นะ โดยไม่ต้องทิ้งการ์ดจากมือเลยอะ บอกให้ มา เดี๋ยวตบโชว์แล้วกัน นี่ทุกครั้งที่โจมตีนะ มันก็จะดึง warrior จากในสุสานขึ้นมาเว้ยเพื่อนๆ ถึงบอกไงว่าในสุสานนะจำเป็นยังไง เออ นี่ ตูม จุกจุกมาตบอีก ตบอีกทีตูม แล้วนี่ นี่ทุกครั้งที่โจมตีนะ เรียกขึ้นมาสวมใส่ อันเนี้ยเอฟเฟกต์นี้ก็ใช้ได้ มาทำลายฝั่งนู้นได้ negate ก็ได้ อันนี้นะ ก็จำเป็นเหมือนกัน เพื่อนๆ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์เลยแล้วกัน เดี๋ยวมึงไปอ่านเองนะ การ์ดใบนี้ต้องไว้3ใบจริงๆเพื่อน นี่ สวมไว้ สวมไว้นะ แล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพื่อนๆนะ ตบไปก่อน ตบไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็ควรจบ turn ได้ละ นี่ตอนนี้คือ perfect เลยนะ <laughs> คือแบบ โอ้โห แม่ง เอาลงยากบอกเลย แต่ต้องมีการ์ดบนมือด้วยนะ เพราะว่าไอตัวดากูลเนี่ยมันต้องใช้ negate นะเพื่อนๆนะมาเล่นนะ ระวัง เนี่ย เพื่อนๆ พร้อม negate เลยเนี่ย ปึ๊บ negate ทิ้ง ทิ้งปึ๊บ ทิ้งไปก่อน negate 1แล้วนะ negate 1ดอกแล้วนะ โป้ง มันก็ยังเรียกมาได้อีกอ่ะ นี่ เอาเรียกได้ไว้ ถ้ามันใช้ skill นะ มันจะสามารถ ใช้ skill ของ Lord of the Red ได้นะ ก็ทำลายแม่ง
A monster.
โบ โอ้ยเฮียมันพี่เลยจะ มันหมดตัวแล้ว
I draw.
บอกแล้วมันหมดตัวนะเพื่อนนะ ทำไปเล่นไปไงผมบอกแล้ว นะ แม่งเอ้ยเดี๋ยวแม่งชนะอีก ผมไม่อยากชนะ
Red Eyes Dark Dragoon,
กำลังจะรีวิวอยู่
do your thing.
โป้ง headshot นะ 4,000 4,000 เอาตัวนี้ตบไป
Red Eyes Slash Dragon. Inferno Sword Slash.
โป้ง เหลือเท่าไหร่ 1,200 ไป กดจบ turn ก่อน
I end my turn.
เนี่ยถ้ามีฝั่งตรงข้ามนะมาใช้เอฟเฟกต์มาเล็งเพ่งเล็งต่อเรานะ เราจะสามารถ negate เอฟเฟกต์มาได้ด้วยนะ ทำไปเล่นไปอีกแล้ว ไหน มันขยันใช้จังวะ
Red Eyes Dark Dragoon's effect.
นี่ skill มึงเยอะนักหรอ <laughs> โอ้เชี่ย
Everything's coming up Joey.
โคตรจะร้องไห้แล้วเนี่ย
Draw.
แม่งเอ้ย ใช้จนฝั่งนู้นมันไม่เหลืออะไรเลยสักใบหนึ่งอะนะ
I end my turn. You're up.
อันนี้ test ให้ดูนะ ก็เลยมา test กับไอตัวบอส
Watch what I can do. It's draw.
เดี๋ยวให้ดูนี่ เอฟเฟกต์ ถ้าการ์ดเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีการ์ดเอฟเฟกต์นะ ที่มันเพ่งเล็งต่อการ์ดเราอะนะ คุณก็จะสามารถ ถอดไอ้การ์ดที่สวมใส่อยู่เนี่ยออกไป แล้วจะทำให้เอฟเฟกต์มัน negate ได้เว้ย แล้วมันไม่มีบอกเธอละครั้งด้วยนะไอ้หนุ่ม เท่ากับว่ามันใช้ได้3ครั้งเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันก็สวมใส่อยู่ แล้วไอ้การ์ดนี้นะ ถ้าใช้ skill นะเพื่อนๆ กูบอกเลยว่า มีร้องอีก มาเดี๋ยวให้ดู
Every time I duel, I get stronger than before.
เดี๋ยวมีอะไรให้ดู มาเอ้ยเฮียแม่งจบก่อน โอ้โห ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะต้อง รีวิวไง เดี๋ยวผมต้องรีวิวนะ มา ต้องรีวิวให้ครบ ก็เป็นการทวนด้วยไง มา เดี๋ยวเรามาทวนกันเลยนะอันดับแรก เราต้องทำยังไงฮะ เดี๋ยวท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะ บอกนะว่าผมจัดเด็กอะไรไปมั่ง เชี่ย ไม่มีอะไรเลยเวน กูใช้ skill ยังไงอะทีเนี้ย มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร จั่วอาจจะได้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีการ์ด Red Eye นะ ตัวหลักอะ ตัว normal monster อะ หรือไม่ก็เป็นตัว การ์ดสีน้ำเงินบูชายันนะ แล้วก็การ์ดเวทบูชายันอะไรสักอย่างนะสักใบนึงอะ ถ้าไม่มีนะเพื่อนๆจะใช้ skill ไม่ได้นะทำเป็นเล่นไปนะ
No one messes with Joey Wheeler.
รู้ไหมเนี่ย
I draw.
โอ้โห มาพอดีเลยวะแม่ มาพอดีว่ะ
Check out.
โอเค โอเค มา อันดับแรกนะ step เดิม อย่าให้ใครมา negate ได้นะเว้ย มึงจบเลยนะเว้ย มึงโดน negate อะ มึง combo ไม่ได้แล้วนะ โชว์ อันนี้โชว์ ต้องโชว์การ์ดบนมือนะ แล้วเพื่อนๆก็จะสามารถเรียก นี่ เอานี้ เราอย่าพลาดเด็ดขาด แล้วก็สามารถเลือกการ์ดอีกใบได้ เรียกอันนี้มา ไว้ turn ที่2เราค่อยเรียกมันมา แบบนี้นะ แล้วเราก็ต้องรีบ เรียก
I activate the spell card Polymerization.
ดากูนออกมาเลยนะ แต่ก่อนมันเกิน7ใบ การ์ดบนมือเกิน7ใบแล้วมันนี้มันจะทิ้งไม่ใช่หรอวะ ก็ดีแล้วนะ โอเคนี่อันนี้นะ เราทิ้งนี่ไป ปึ๊บ นี่เรียกดากูนออกมานั่นเพื่อน
Fusion Summon. Red Eye.
นี่เรียกมาก่อน ไอทีเนี้ยไอการ์ดเนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าเรียก monster มามันจะไม่สามารถใช้ได้นะ ทีนี้เราก็ต้องใช้การ์ดนี้ละ
I activate my spell card,
ในการ
Red Eyes Insight.
เดี๋ยวนะ อันนี้เอาไวเวิร์นไปมั่งอ่ะปึ๊บ นี่ เอาการ์ดนี้ขึ้นมา โอเค ทีนี้ครบองค์ประชุม ครบองค์ประชุมนะ
Ready for this.
ปึ๊บ
I activate my ritual spell card, Red Eyes Transmigration.
บูชายันเรียกตัว นี้ เอาตัวไร้ประโยชน์ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนทิ้งไปให้หมด นี่ ไอตัวนี้สำคัญนะ เอ้ย มันก็ดีกว่า มันสำคัญกว่าตัวอื่นแล้วกันนะ ไอตัวนี้ไร้ประโยชน์นะ Warrior อันนี้ Warrior เก็บไว้นะ Warrior เก็บไว้ อย่างที่บอกเอาไว้มาสวมใส่นะ ไอ้หนุ่ม ทุกอย่างแม่งสัมพันธ์กันหมดนะ
Ritual Summon.
ที่ผมจัดมาน่ะ โอเค เสร็จแล้วนี่ อันนี้ดีนะ การ์ดเนี้ยผมเอามา3ใบเลยนะ มันจะสามารถชุบได้ ถ้าไอ้ที่พวกเช่นได้ตายนะ มันชุบขึ้นมาได้เลยนะเว้ย โอ้โห แม่งทำไปเล่นไปนะ
I set a card.
อันนี้ อ๋อ อันนี้ต้องสั่งเวยว่ะ นะ เพื่อนๆนะ โอเค
I activate Red Eyes Dark Dragoon's effect.
โอเค เอฟเฟกต์ ถ้ามีเอฟเฟกต์นะ อย่าลืมอันนี้ มันอย่าลืมใช้ skill มันด้วย มันจะ สามารถทำลาย
Check out the Lord of the Red's effect.
การ์ด
He uses his magical powers to destroy a monster.
monster อีกฝ่ายได้ด้วยนะ ไอ้หนุ่มน้อย บางทีก็เช็ค skill ฝั่งนู้นด้วยว่ามันมีอะไรที่สำคัญไหม turn ละครั้ง นี่ turn ละครั้ง นะ การ์ดดูการ์ดอะไรที่มัน turn ละครั้งเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องรีบจัดการมันก่อนเลยนะ โอเค ทำลายเฮียนี่ทิ้งซะ โบะเข้าให้ แล้วอันนี้เอฟเฟกต์ของดากูนนะ ตัวไหนที่สำคัญลอง เรียบร้อยเคลียร์หมดตัวอีกแล้วฝั่งนู้นนะทีนี้ก็ เป็น
Let's battle.
ฝ่ายเราที่ เดินเกม
Red Eyes Dark Dragoon,
ปึ้ง
do your thing.
อ้าวไอ้ปลาฉลามมันยังอยู่เลยเหรอวะ อ๋อ
Get ready, Lord of the Red.
ตูมมันบังนะ <laughs> ดากูนแม่งปีกบังปีกใหญ่จัด เอฟเฟกต์ไวเวิร์น ใช้เอฟเฟกต์ไวเวิร์นเลยแล้ว
I activate Red Eyes Wyvern's effect.
กัน จะสามารถเลือก monster ขึ้นมาได้นะ เดี๋ยวผมเรียกตัวนี้ออกมาแล้วกัน ใจเย็นๆใจเย็นไอ้หนู โอเค
Rise.
โอเค เรียกขึ้นมาก่อน
I end my turn. Here I go. It's I draw.
ทำไมมัน ต้องตอน
Come here.
turn ละครั้งเหรอ อ๋อ end phase turn ละครั้งตอนใกล้จบ turn นะเพื่อน โอเค มา ไหน อันนี้คือ กูใน gauge เลยได้ไหม กูสงสารว่ะ สงสารสงสาร มามามา เรียกมาเรียกมา มาเลยมาเลย แกล้งมันสักหน่อยเมื่อนะ
Check out the Lord of the Red's effect.
อย่าให้มันเฉิดฉายมาก เดี๋ยวแม่งงานเข้า
He uses his magical powers to destroy a monster.
เพื่อน เธอละครั้ง อย่าให้มันเฉิดฉายมากเข้าใจเปล่า โป้ง นะอย่าให้มันเฉิดฉายมากโอ้ยมันยัง XC ดีกว่าเฮีย แม่งเลย โอ้โหสดจะทน โอ้โหมันโจมตี ดากูนกูเลยเหรอ ก็ดีนะผมจะได้เป็นการรีวิวเฮ้ย ชื่อพลังมันเยอะกว่าเดิมเหรอ อ่ะ ผมจะยอมให้มันตีนะ โอเค ให้มัน ตายไป
It ain't over till it's over.
นี่ ผมจะใช้เอฟเฟ กต์
I activate my trap.
อันนี้โชว์นะ
Red Eye Spirit.
เฮ้ย ทำไม Red Eye โอ้มันไม่ใช่ Red Eye ว่ะ ยกเว้นตัวนี้แม่งเรียกไม่ได้นะแต่ตัวอื่นเรียกได้ไอเนี่ยตัวอื่นมัน Red Eye ไง เวรกรรมเลยกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Red Eyes.
ตัวอื่นเรียกได้เพื่อน
I'm not giving up.
เพื่อนจะเสียใจแบบเฮ้ยเอ้ยดากูกูไปเลยทีนี้
Losing. I draw.
ชิบหาย กลัวส้นตีนกูใช่ไหม ฮะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มา ทีนี้ก็เรียกพระเอกของเรานะ
I activate my spell card. Red Eyes Fusion.
เหมือนเดิม นี่ นี่ เรียกขึ้นมา เฮียเอ้ยไม่ครบองค์ประชุมเลยทีนี้
I fusion summon a monster.
Red Eye กูไปแล้วกูจะชุบยังไงอะ
My Red Eyes.
ชุบไม่ได้อะเพื่อนๆชิบหาย งานยากไปดิ เฮ้ยไม่ดีนะ ไม่ดีนะถ้าเรียกดากูนขึ้นมาไม่ได้นะมันไม่ดีนะเพื่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมต้องหาการ์ด ผมต้องหาการ์ดมา ไม่ได้เลยแบบนี้ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมต้องหาการ์ดชุบมานะ แม่งกูไม่ยอมนะจริง เนี่ย ไม่ได้เพื่อน เดี๋ยวผมหาการ์ดชุบมาใส่ใหม่ แต่วันนี้ก็ถือว่า perfect อยู่ เอฟเฟกต์ของดากูนไป
I activate Red Eyes Dark Dragoon's effect.
นี่มันกดส้นตีนกูเหรอนี่ กดส้นตีนกูใช่ไหม
You got?
เปลี่ยนแนวโจมตีแม่งเลยนะ เว้ยแล้วก็ไล่กระทืบมันเลยไล่กระทืบมันเลย อย่าไปหยองไล่กระทืบมัน นี่ทุกครั้งที่โจมตีโป้ง เรียกมาอีกโป้ง โป้งนี่โป้ง
I'll never think about giving up.
ไม่สะทกสถานเลย
I'm not giving up,
มา
because losing ain't.
How does it feel to be crushed under my destructive
I draw.
มาตี อย่าทะลึ่งไปเอ็กซีเอ็กซีหาอะไรนะเปิด auto นะโป้ง โป้งโอเค
I'll never think about giving up.
เอ็กซีไม่ได้โอเคคนละดาวคนละดาว
I end my turn. This will show the true power of the Buried Emperors.
มา
Silent
เดี๋ยวผมจะดูได้ว่าตัวไหนมันเพ่งเล็งการ์ดได้มั้ง
Chaos
นี่แหละ
Evolution!
สิ่งที่ผมรอคอยนะหรือว่ามันจะเพ่งเล็งการ์ดอะไร มา
Silent Honor Dark activates
นี่ นี่มันใช้เอฟเฟกต์แล้วผมใช้นี่
Red Eye Slash Dragon sends an equipped card to the graveyard.
skill นี้ โดยการทิ้ง การ์ด warrior นะจะทำให้เอฟเฟกต์ฝั่งตรงข้ามมัน negate นะโอ้โหเฮ้ยเอ้ยมึงโอ้โห ร้องนี่มึงเอายางไอสัตว์นี้ยางมันยังดื้อ
I activate Red Eyes Dark Dragoon's effect.
ยาง ดื้อเหรอมึงดื้อเหรอ มึงดื้อมึงอยู่นิ่งๆ <laughs> โอ้โห
I'm not giving up, because losing ain't in my dictionary.
แล้วกูก็ไล่ตบนะเพื่อนนะ อย่าลืม
It's my turn.
ให้ไล่ตบให้ไวเลยนะ นี่เรียกเข้ามาอีกโอ้โหตึ้งตึ้ง ตึ้ง ตึ้งไอตัวกลางขยะนะ
I'll never think about giving up.
ตัวกลางเป็นขยะ
I end my turn.
นะผมไม่น่าเรียกมาไอดากูนแม่งตายเดี๋ยวผมหาการ์ดกับดักไอ้นี่ก่อน หาการ์ดกับดักเรียกก่อน อะไรจรวดทำไม ผมไม่อยากจะทำมากนะสงสารมันนะบางทีอะ
Crystal Shark!
บางทีก็สงสารมัน
I banish Aqua Jet Surface from my grave to use its effect.
จริงๆ มา
Activate my monster's effect.
มา
Time to
บางทีผมก็สงสารเฮ้ย
attack! It ain't over till it's over. I activate my trap.
แต่มันเรียกไอ้ดา กูนไม่ได้ว่ะ
Red Eye Spirit.
ดูดิเพื่อนๆมันเรียกมันไม่ได้นะ
Red Eyes.
มันไม่ดีตรงนี้แหละ
I'm not giving up.
เฮ้ยไม่ใช่ดากูนดิ
Losing ain't in my.
ไอ้ Lord of Red อะ มันเรียกมันไม่ได้ มันก็ลำบากตรงนี้แหละเพื่อน
I activate Red Eyes Dark Dragoon's effect.
เฮ้ยมันเป็นตัว สำคัญด้วยอะ โบ๊ะ
So what?
มา ลุยเลย โป้ง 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 โป้ง
I'll never think about giving up. I end my turn.
เรียบร้อย มันปล่อย skill ล้มโต๊ะนะ มันโกงนะ โอเค เดี๋ยว ทุกอย่างลงตัวหมดว่ะ ผมก็จะจัด deck พอดีไง ให้เพื่อนๆดูว่าผมออกใช้การ์ดอะไรมั่ง นี่ ประมาณนี้นะ Warrior ก็จำเป็นนะ ถ้าตัวนี้อยู่ในสุสานเนี่ย เอาจากเกมแล้วจะสามารถเลือก การ์ดไฟ Warrior จากสุสานขึ้นมาแบบพิเศษได้อีก โอ้โหเชี่ยเอ้ยมัน แม่งเอ้ย ฝั่งนู้นไม่ร้องไห้ร้องระงมกันใหญ่เลยวะ เนี่ย Red Eye เนี่ย เลือก Red Eye จากสุสานขึ้นมา เอ้ย ว่าทำไมมันต้องมีการ์ดนี้เยอะ อ๋อ เพื่อจะได้ใช้ skill ได้เพื่อน อันนี้ Dragon Type Monster เรียกได้แค่ Dragon Type Monster เราก็จะสามารถ เฮ้ย ตัวนี้เรียกไม่ได้วะ มันจะเรียกเลยได้วะตัวนี้ เรียกตัวนี้ได้ไหม น่าจะได้ เป็นทางลัด เป็นทางลัด กูจะชุบดากูนขึ้นมายัง เอ้ย ชุบไอ้ Lord of Red ขึ้นมายังไงวะ ทีเนี้ย ดากอน เดี๋ยวเพื่อน ใครที่ แนะนำก็บอกหน่อยนะว่า เนี่ย ที่ผมจัดมาเนี่ย ตรงเนี้ย คือความจริงมัน perfect แล้วล่ะ เอาจริงๆอะนะ แค่นี้ก็โกงชี้ผายไปป่วงหมดแล้ว Red Eye แม่งเอ้ย กู โอเคเพื่อนๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็สวัสดีครับผม เฮ้ย เดี๋ยวใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ เฮ้ย